ทำไมครับผม ฮะตื่นเช้ามาหนูก็ยากยากหน้ายากหน้า ยุ่ง หน้ามวยหน้ามิ้วเอา ปิ๊บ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  เอาอะไรอ่ะ ฮะ ตื่นเช้าให้มามีดื่มกาแฟได้ไหมเนี่ยฮะหนูจะเอาอะไรลูก ฮะเอาอะไรครับ เอาอะไร เอาอะไร จะไปไหน ฮะ bobby จะไปไหนลูก คันบอกเป็นก็สิบอกแล้วเนาะ อยากได้หยังวะ เอาอะไร เอาอะไรครับ เอาอะไร บอกมามีดิหนูจะเอาอะไร มันมีอะไรตรงนั้นน่ะ ไม้นวดเท้ามามีนั่นน่ะ หนูจะเอามาทำไม เนี่ย หนูจะเอามาทำไม มันกินไม่ได้นะเนี่ย ฮะกินไม่ได้นะแข็งโป๊กเลยเนี่ย ฮะ แข็งโป๊กเลยเนี่ยแข็งโป๊กเลยเนี่ยมันกินได้ที่ไหนเนี่ยแข็งโป๊กเลยอ่ะฮะ มามีเอาไม้กดเท้ามันเป็นมามีปวดเท้าเนี่ย เป็นเอาของเล่นเต็มอยู่พี่น้อง อ่ะ ดมเข้าไปมันจะเอาอหย่างบ้วน เอาเลยครับ มื้อนี้วันเสาร์จ้ะทุกคนมื้อนี้วันเสาร์ได้ทักทายด้วยจ้ะ ตื่นมากับบ่มีหยังดอกยากนำไอ้นี่แหละ ปานลูกได้พี่น้องเอาเอาเพิ่นอยากเล่นให้ให้แม่เล่นนำมึงไงเปิ้นเปิ้นเปิ้น นี่หาเรื่องให้เฮาเล่นนำมึงไงแม่ <laughs> หนูจะเล่นอะไรเนี่ยโอ้ยอยากเล่นอันนี้เหรอลูก กิ๊บกิ๊บกิ๊บแล้วลูกเออเอากิ๊บเหรอเล่นไก่เหรอ ฮะ ฮะไก่แล้วลูก โอ้ยกินตูดไก่เอา อยากกินตูดไก่ bobby อยากกินตูดไก่ใช่ไหมฮะ อยากกินตูดไก่ใช่ไหมลูก ฮะ นอนอิ่มไหมเนี่ยวันเนี้ย นอนอิ่มไหมครับผมนอนอิ่มไหมเนี่ย ฮะ นอนอิ่มไหมลูก นอนอิ่มไหมเนี่ย ให้มามี่กินกาแฟก่อนเนาะโอเค ให้มามี่กินกาแฟก่อนแล้วจะพาเล่นนะลูกนะ ให้มามี่กินกาแฟก่อนนะให้มามี่กินกาแฟเอา นะให้มามี่ดื่มกาแฟก่อนโอเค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  เลี้ยงไว้พ่อบ่เหงาจ้ะทุกคน เลี้ยงไว้พ่อบ่เหงาพ่อได้เว้านำ พ่อมีคนเว้านำเนี่ยพ่อมีคนได้เว้าได้ปากนำเนี่ยได้ให้ ได้ให้ได้กอดได้หอมเนี่ยฮะ เห็นปะ โอ้วันนี้ไอ้วันเกิดอาทิตย์นี้เป็นวันเกิดของคิง เนเธอร์แลนด์นะจ๊ะเขาจะจัดงาน วันนี้วันเสาร์เนาะอยู่ตลาดก็สิมีเขาก็สิจัดงาน แล้วก็มื้ออื่นก็เป็นวันเกิดเพิ่นวันที่ ยี่สิบเจ็ดบอกว่าจังไหนนุ่นพี่นุ่นก็บ่ใครแน่ใจ แต่ว่ามื้อนี้เขามีงาน ใช่ไหมเดี๋ยวพา bobby ไปเดินเล่น ไปเดินเล่นนะลูกนะคนเยอะเดินไม่ได้เราต้องมาไม่ต้องอุ้มเอา มาไม่ต้องอุ้มหนูหนูเดินไม่ได้คนมันเยอะ คนมันเยอะ คนมันเยอะ